สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ครับ ในส่วนของคลิปวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนดูว่า เควสอีเวนต์ใหม่ในช่วงกิจกรรม Blossom Dance นั้นมีเควสอะไรบ้างครับ เพราะว่าล่าสุดนี้ทางเกมเนี่ยมีการเพิ่มเควสอีเวนต์เข้ามาใหม่ด้วยกันทั้งหมด 5 เควสครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนดูกันว่าในแต่ละเควสนั้นมีของรางวัลอะไรบ้าง แล้วก็ใน Layer Armor อันใหม่นั้นใช้อะไรบ้างในการสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ เควสที่ 1 ครับ จะเป็นเควส Gravios Blockade ครับ เควสนี้จะได้รางวัลเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารของเรานะครับ แล้วก็จะมีตั๋วในการกินอาหารที่อยู่ใน Grand Hub ด้วย ถือว่าเป็นเควสที่ดีครับ ในกรณีที่ต้องการฟาร์มวัตถุดิบในการทำอาหารครับ เควสที่ 2 ครับ จะชื่อว่าเควส That Won't Work on Me เควสนี้จะเป็นเควสที่ใช้ฟาร์ม Layer Armor ส่วนหัวของเราครับ ก็คือพวกแว่นตา พวกผ้าปิดตาครับ ตามคลิปเลย ส่วนวัตถุดิบที่เราต้องมองหานะครับ ที่จะการันตีว่าได้แน่นอนจะชื่อว่า Blossom Catalog ครับ จำนวนตั๋วที่เราจะต้องใช้ในการสร้างชุด layer ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอันละ 2 ใบนะครับ ทุกอันเลย จะใช้ 2 ใบทั้งหมดเลย เควสที่ 3 จะชื่อว่า Daughter of Carabosse ครับ เควสนี้จะได้ layer ที่ชื่อว่า Blossom ส่วนตั๋วที่เราจะต้องการนั้นจะชื่อว่า Blossom Ticket ครับ ทุกส่วนของตัว Layer Armor ทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็จะใช้ 1 ใบทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ของชุดแมวก็เช่นเดียวกันนะครับ จะใช้ชิ้นละ 1 ใบเหมือนกันเลย ส่วนอาวุธของแมวนะครับ ผมแนะนำว่าให้สร้างมาแล้วก็ให้แมวถือเอาไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นอาวุธที่มีค่า paralysis สูงที่สุดในบรรดาอาวุธของแมวนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์อย่างมากในกรณีที่เราสู้กับ monster นะครับ จะทำให้ monster นั้นมีโอกาสติด paralysis ได้ง่ายขึ้นครับ เควสที่ 4 จะชื่อว่าเควส Chemicus Nocturnus ครับ เควสนี้จะเป็นเควสที่ได้ของรางวัลเป็นพวก วัตถุดิบพิเศษ วัตถุดิบระดับ rare ครับ หลังจากที่เรานั้นล่าปอมโปโลได้เสร็จแล้วของรางวัลก็จะเป็นพวกหินพวกแร่ประมาณนี้ครับ เควสที่ 5 จะชื่อว่าเควส Careening Out of Control ครับ เควสนี้เราจะต้องล่าบาลาฮาร่า จะได้ Armor Sphere ครับ จะคล้ายๆกับเควสของกบเลย แต่ว่าเควสนี้จะเป็นเควสสำหรับมือใหม่ครับ เพราะว่าเป็นเควสแค่ HR 2 เท่านั้น แต่ว่าของกบนั้นจะเป็น HR 21 ครับ ชุดประจำฤดูกาล Blossom Dance นะครับ จะชื่อว่า Sakura Thai ชุดนี้จะใช้ ตั๋วชื่อว่า Blossom Dance ด้วยกันทั้งหมด 5 ใบครับ ถ้าเกิดสร้างของผู้ชายอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดต้องการของผู้ชายและของผู้หญิงเลย ก็จะต้องใช้ 10 ใบนะครับ แล้วก็ของแมวจะต้องใช้อีก 2 ใบครับ ส่วนวิธีการหา Blossom Dance Ticket นะครับ อันนี้เราก็จะมีวิธีเดียวครับ คือการทำ Bounty ประจำวันนะครับ หรือก็คือการทำเควสรายวันนั่นเอง ซึ่งไอตัวเควสรายวันนี้มันจะรีเซ็ตทุก 1 วันนะครับ ก็อย่าลืมทำกันด้วยนะครับ หากต้องการที่จะทำ layer ของ Sakura Thai ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงชุดของ Sakura Thai กันดีกว่าครับ Sakura Thai นั้นจะมี skill เซตโบนัสที่ชื่อว่า Blossom Dance Play Blossom Dance Play ความสามารถของมันคือจะเพิ่ม ของรางวัลตอนที่เรานั้นจบ quest แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มพลังป้องกันของเราด้วย ส่วนความสามารถของ Blossom Dance Play นะครับ หากเราใส่ชุดเกราะซากุระไทย2ชิ้นขึ้นไป เราก็จะได้ ของรางวัลพิเศษหลังจากที่จบ quest ไปนะครับ หากเราไม่ได้ใส่ชุดซากุระไทยเราก็จะไม่ได้ตรงของรางวัลตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ของรางวัลตรงส่วนนี้ก็จะรวมถึงตั๋ว Blossom Dance Ticket ด้วยครับ เพื่อใช้ทำเป็นชุด layer ของซากุระไทยครับ แล้วก็ชุดของแมว skill ที่มากับชุดนะครับ ก็จะมี Foray มี Quick Sheath มี Item Prolonger แล้วก็มี Adaptability ครับ ส่วนบิวที่ผมใช้นะครับ ดาบก็จะเป็นดาบของลาเทียน แล้วก็ส่วนหัวซากุระไทย ส่วนตัวซากุระไทย ส่วนแขนซากุระไทย แล้วก็ส่วน เข็มขัดจะเป็นของโซเชีย แล้วก็ส่วนขาเป็นซากุระไทย แล้วก็ talisman จะเป็น Counter Strike ครับ เหตุผลที่ผมใช้ ดาบของลาเทียนเพราะว่า skill Foray ที่ติดมากับชุดซากุระไทยครับ skill Foray นั้นจะเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มค่า Affinity ตอนที่เรานั้นต่อสู้กับ monster หลังจากที่ monster ตัวนั้นติดพิษหรือติด Paralysis ไปแล้ว ส่วน Attack ก็จะได้ 15 ส่วนค่า Affinity ก็จะได้ 20 ครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นพวก Standard ของดาบยาวครับ จะมี Counter Strike มี Maximum Might มี Quick Sheath แล้วก็มี skill แถมมาคือ Agitator Coalescence ครับ ส่วนตัวดาบนี้ผมจะใช้ Attack Boost แล้วก็ Critical Boost แค่ Level 3 ครับ อันนี้ผมก็จะใช้ Mighty Mighty Quick Sheath แล้วก็ Quick Sheath แล้วก็ Mighty ครับ ในตอนนี้ชุดซากุระไทยยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ หากหมดอีเวนต์ Blossom Dance ไปแล้ว เซตโบนัสนี้อาจจะไม่ทำงานก็ได้ครับ ซึ่งผมยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ แต่ถ้าหากเป็นตอนนี้ก็แนะนำให้ใช้ไปก่อนครับ แล้วก็โดยรวมเซตซากุระไทยนั้นมี defense ที่ค่อนข้างสูงพอสมควรครับ จึงเป็นชุดเกราะที่เหมาะกับมือใหม่นำไปใช้ในการล่ามอนสเตอร์ครับ โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ในส่วน 5 อีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในช่วง Seasonal ของ Blossom Dance นะครับ แล้วก็ผมมีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งคือในวันที่ 30 ของเดือนนี้ครับ ตอนเวลา 7 โมงเช้า จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามา นั่นก็คือ Arc Tempered Lay Down ครับ ชื่อว่า A Silent Flash อันนี้จะได้ชุด Arc Tempered เป็นชุดแรกของเราครับ ของ High Rank ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งตารอกันได้เลยครับ ว่าตัว skill ของชุด Lay Down นั้นจะเป็นยังไง โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปอัปเดต Blossom Dance เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ Hunter ในอีกหลายๆคนที่คลิกเข้ามาดูครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Lei Santi Esela A Lei Yitame Ela Ka Tozastan.